พอดีวันก่อนไปกิน MK มาครับ ก็อาหารรสชาตินี้อร่อยเหมือนเช่นทุกครั้งครับ แต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ผมเจอครับ เรียกว่าเจอมาตั้งนานแล้วล่ะ ซึ่งเป็นปัญหาเฉพาะตัวของคนถนัดซ้ายนะ ก็คือกระบวยตักน้ำซุปนี่แหละครับ คือถ้าคนถนัดขวาเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถตักแล้วก็ซดน้ำอะไรกันได้ปกติ แต่ว่าสำหรับคนที่ถนัดซ้ายครับ เวลาจะตักน้ำซุปของ MK ครับ มันจะมีลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับพอตักออกมาเนี่ย เนี่ยแล้วเวลาจะเทมันมันจะเทแปลกๆครับ หรือถ้าจะเทให้ให้มันโอเค มันต้องเหมือนเทออกด้านหน้าครับ แล้วด้วยซุปมันร้อนนะครับ แล้วถ้าเกิดมันหกไปนี่โอ้โหเรื่องใหญ่เลย ยิ่งถ้าแบบเปลี่ยนมาใช้มือขวาแล้วเทเข้าหาตัวมันก็มันก็ไม่ถนัดอีกอะครับ คือผมว่าซุป MK ส่วนตัวผมชอบนะ คือซดลื่นคล่องคออร่อยมากอะแต่ผมไปแล้วผมไม่ค่อยได้ซดซุปเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยครับมัน